จ้าก่อนหลกจ้าก่อน
จ้าก่อนเร็ว
ดูแม่นมนะคะ ดูน่ารักมากเลย ทั้งยายทั้งหลานเลยค่ะ เออค่ะ
เสียงดังๆ เสียงดังเร็ว บอกกินก่อน
<laughs> จ้า น่ารักลูกน่ารักเอ้ย มานอนสอนง่ายเด้ลูกสาวแม่นี่เนาะ เอาอ้อยมาให้ด้วยนะคะ กินอ้อย
ชื่อ
สวัสดีค่ะ มาถึงใบบัวแล้วค่ะ พบกับใบบัวใบเตยแฟมิลี่ค่ะ
เอาดีค่ะลงดีค่ะเร็ว ครับ
ค่ะพ่อป้อนยาพ่อป้อนยานะคะขอบคุณนะคะ เอากล้วยมาฝากนะคะ กินไหมมาดูนะคะ คุณยายบอกว่าเพิ่งกินหญ้าไปนะคะหญ้าอ่อนๆอร่อยอร่อยเลย กินก่อนกินก่อนกินวิตามินซีก่อนลูก
โอ้ยแข็งของเลย
เก่ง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 ค่ะ
อุ้ยเล่นไหลมันไง
ทักทาย <laughs> วันนี้หัดเดินวันแรกนะคะ ตอนนี้คุณครูก็ เลิกงานแล้วนะคะ ก็แยกย้ายกันกลับบ้านเหลือแต่คุณยายกับคุณตาแอลแล้วก็พี่เสือไปอาบน้ำนะคะ
ต้มแล้วมันเขาเล่นน้ำนี่แล้วเขา
ชอบนี่
ดำปีเลย
นี่ต้องอาบน้ำเขานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นอน
บ้านเราไปลงน้
เฮ้ยเฮ้ยสั่นสั่นสั่นเอาพ่อจ๋ากินยา
เก่งอ่ะ
วิตามินซีก่อน
เก่งดังแล้ว
เก่งจังเลยค่ะ กินไปเรื่อยๆลูกกินไปเรื่อยๆป้อนไปเรื่อยๆกล้วยลูก
โอ้เก่งแต่ว่า
เก่งจังเลย
เก่งแต่ว่า
เล่นดินอย่างเดียวนะคะ พี่เสือเพิ่งอาบน้ำให้แล้วก็พี่เสือก็ไปอาบน้ำเนาะแล้วก็ ให้
ไม่ได้เอาไปกัน
ให้น้องบัวอยู่กับคุณยาย คุณยาย สวัสดีค่ะนี่ค่ะ อันนี้ก็คิดว่าแม่ๆใช่ไหมคะว่าพี่น้องธันวานะคะ รักคุณยายมากเลยนะคะ น้องธันวาก็ชอบให้คุณยายเอาใจนะคะ ก็เป็นแม่ควานของคุณตาแอลนะคะ น่ารักมากนี่แหละค่ะแม่นมใบบัว <laughs> รอป้อนย่านี่ค่ะ ดูขออนุญาตดูย่าก่อนนะคะ ดูคุณยายคุณตาก็เกี่ยวหญ้ามาไว้ให้นะคะ นี่หญ้าสวยๆของลูกสาวนะคะ เป็นหญ้าอ่อนๆเลยนะคะ ดูค่ะ นี่นะคะ คุณยายเตรียมไว้ให้หลานสาวใบบัวนะพ่อควันมาหอบเอาแล้ว เราจะลองกินกล้วยไปแล้วนะคะ กินกล้วยไปกินวิตามินซีนะคะพ่อก็เอา มาให้นะคะ
เอามาให้มา
นี่นี่แล้วลองชิมสิคุณยายอุตส่าห์เกี่ยวมาไว้ให้เจ้าบัวกินเจ้าบัวกินไหม กินหญ้าไหม
อุ้ย
เออทั้งกินทั้งเล่นแหละค่ะ <laughs> ทั้งกินทั้งเล่นเนอะเออเออดูทำดูทำ อ่อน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 เอายิ้มยิ้มยิ้มพ่อกับแม่จ๋ามายิ้มใหญ่เลย หนูเก่งไหมพ่อบอกพ่อสิลูก
ดีลูกดีดีเลย
นี่ คุณตาคุณยายใจดีใบบัวมาอยู่คุณตาคุณยายก็ใจดี ที่นอนก็นอนใกล้ลูกเลยคำย่าใหญ่มากเลย
เอากินนี่มากินนี่
โอ้โหอ้อนอ้อนพ่อหนักมากนะคะแม่
ให้เขาเตือนละหน่อย
ใช่
กินหมดแล้ว
กินกินเลย
ลูกกินเลยดีดีดีเออดีดี
มันกินหญ้ามันก็มีแรงนะลูก เดี๋ยวก็แรมกินเหมือนเดิมพ่อ
เล่นยิบไส้เลย
ปกติแล้วก็ถ้าอยู่บ้านก็เล่นก่อน เล่นก่อนแล้วก็เก็บมากินทีหลัง
ทำไงแล้วจะเป็นตะไง
อย่างมันแข็งบ่
ค่อยๆเคี้ยวแบบว่าเขาจะกับประมาณนี้เขากิน ทั้งกินทั้งเล่นตอนอยู่บ้านก็แบบนี้ค่ะ เฮ้ย มีแพนด้าน้อยมีแพนด้าน้อย มีแพนด้าน้อยลูก ดูคุณยายอุตส่าห์ไปเกี่ยวมาลูกสาวจะเล่นไม่ได้นะลูกนะเอาไว้กินตอนกลางคืนลูก
กินแน่นเออเดี๋ยวเราก็กินด้วยเอา
ใช่เขากินเขาก็เล่น
เด่นไปน้ำกินไปน้ำตามภาษาเด็กน้อยเนาะ
ไหนเทสให้คุณพ่อคุณแม่ดูหน่อยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะก่อนเลยขอบคุณค่ะขอเสียงหน่อยพ่อ
กินคนยำอยู่เนาะ
อ๋อ พ่อบอกขอบคุณค่ะแม่ๆก่อนเร็วที่เข้ามาชมหนูค่ะ
อ่ะของข้าแม่กันเลยลูก
ขอบคุณค่ะ
ของข้าเร็วของข้ากันเร็วของข้ากันเร็ว ของข้าก่อนเกินยังเกินของข้าเร็ว ข้าแม่กันแล้วเสียงอะไรเสียง เดี๋ยว
เสียงหนูก็ยังหวานเหมือนเดิมนะคะแม่ๆเฮ้
ใช่เหรอ
น่ารักเหมือนเดิมค่ะแม่ๆค่ะมาอัปเดต
เขานอนน้ำพ่น มีหมองนอนอย่างดีแล้ว
นอนจะมาขึ้นก็นอนอยู่เนาะมาขึ้นนี่
นอนอยู่
นอนค่ะ
บ่เหลือแล้วคัน
คุณยายคุณตาก็นอนเฝ้าเลยใช่ค่ะ
พูดถึงนั่งนี่ถ้าเกิดว่าขึ้นเรียกไงมองเขาบ่นอนหรอก
ลูกสาวเก่งมากค่ะแม่ๆนะคะกินได้ปกติไม่ซึมเลยน่ารักมากเลย
ที่นี่นอนอยู่ อืม
น้องกินน้ำหรือยังใบบัวลูก
กินน้ำแล้วเปิดมาไว้ให้อยู่นี่เลย
กินน้ำแล้ว พี่เสืออาบน้ำให้อย่างดีก็มาเล่นขี้โคลนเหมือนเดิมค่ะเอาดินใส่ตัวนะคะคุณยายก็ไปเกี่ยวหญ้าสวยๆมาให้ลูกสาว ลูกสาวก็เล่นอย่างเดียวค่ะก็ยังไม่ถึงเวลากินนะลูกเนาะดูค่ะ <laughs> เล่นชอบเล่นดินนะคะ อาบน้ำขัดตัวให้เท่าไรก็ยังแบบเหมือนเดิม
อยู่เพื่อนบ่มีดินเล่นดิ
ดำอย่างสวยผิวดำเมี่ยงแต่ว่าก็ยังเล่นโคลนเหมือนเดิมเป็นช้างเผือกซะแล้วนะคะ
เพื่อน
ชอบเล่นดินค่ะ
โอ้เสี่ยวไส้เข้าไปเห็น
ค่ะ ก็เหมือนอย่างที่บ้านอยู่ที่บ้านก็จะมีทราย กองทรายให้เล่นนำนะคะทีนี้ก็นางก็ชินนะคะแม่ๆนะคะ แม่ๆน้องบัวต้องคุยกับแม่ๆใบบัวเก่งมากๆเลยมีคุณยายคุณตาใจดีมากๆเลยนะลูกเนาะ นี่นะคะ
เตะตาเตะตา
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
ฟันหลุมตาด้วยเนี่ย
<laughs> จะเอฟเฟกต์ใส่แม่นี้ที่นอนลูกสาวนะคะ ที่นอนลูกสาวค่ะ ใบบัวก็นอนตรงนี้นอนกับคุณตาคุณยายนะคะนอนกับพี่วัวด้วยนะคะแม่ๆนะคะมีพี่วัวอยู่ด้วยนะคะ
ว่าดีใจเลย
มัว <laughs>
มอไซค์ สั่งไว้บนนั้น ก็ดึงมอไซค์ลงไป
เนาะ
วันนี้ว่า เฮ้มึงเอามอไซค์ออกเด้พากันผูก
บัวจะลึง บัวจะขับมอเตอร์ไซค์ไปไหนลูก <laughs> จะขับจะแอบหนีเที่ยวเลยสินะคะ คุณยายบอกว่าเมื่อคืนเห็นมอเตอร์ไซค์จะดึงมอเตอร์ไซค์หนูจะขับมอเตอร์ไซค์ไปหาแม่จ๋าบ่ลูก เด็กน้อยจะเกเรเรียนตัวนี้เยอะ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 ดูทำ เด็กน้อยจะเกเรเรียนแล้วนะคะเล่นอย่างเดียวค่ะ เอากล้วยมาให้ก็ คุณยายบอกว่าเขากินนะอะไรนะน้ำอ้อยน้ำตาลเนาะ
กินตอนแรก
วันนี้มีการหัดเดินฝึก
กล้วยก็กินตอนแรกไก่สินอน
คุณยายวันนี้ไม่ตกใจอย่างเลยเป็นบอป้าก็เก่งแท้
ปล่อย พายางไปพูน
โอ้คุณตาพาเข้าดงพงไพรนะคะ
ยางไว้ทง
<laughs> ไปตามหารจนาเหรอไปตามหาเป็นวัวเป็นควายเขาก็ไม่ตื่นนะคะ คุณยายเล่าให้ฟังเนาะ
แม่นบ่ตื่น
ลูกหลานสาวเลี้ยงง่ายบ่คุณยาย
เพราะว่าหมาก็อยู่นี่เนาะบ่ตื่นหมาตื่นหยัง
<laughs> ใช่ มีพี่หมาเป็นบอดี้การ์ดนะคะแม่ๆคุณยายบอกว่า เด็กน้อยใบบัวเนี่ย ทำไมคือง่ายแท้ลูกนะคะ ไม่มีการตื่นเนาะปกติเขาไม่ชอบหมานะคะ ทีเนี้ยฝูงหมาเต็มเลยนะคะ บ้านคุณยายเลี้ยงหมาเยอะเลย
ไปแล้วเอาไปบ้านแล้ว
ไม่ตื่นเลย
ไปเมื่อกี้นี่ผ่าน
ไปเห็นเมียเราอยู่ตลาดบ่
เก่งมากลูกเก่งมากค่ะแม่แม่ลูกสาวแม่แม่น่ารักแล้วก็ใจแข็งใจแกร่งมากเลยนะคะ อยู่กับคุณตาคุณยายก็อบอุ่นเนาะนะคะ
นี่แต่ว่ามา ที่เลขห้องมือหลังบ่มีเสียงเลย
ใช่ใช่เหมือนแม่เขาเลยจ้ะแม่เขาขึ้นที่สองกันนอนเลยบ่ตื่นตกมกตกใจหยัง
แม่นบ่ห้องหาแม่เลยลูกมันบ่ห้องหามันก็เลยแม่มันก็เลยแบบ
ค่ะ นี่เห็นไหมคะ
คือมันไปสิบ่คิดฮอด
ถึงวาระที่เนาะนะลูกหนูเก่งมากนะคะแม่แม่เป็นคลิปที่มาให้มอบส่งให้กับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านได้ชมกัน
ห้องหาแม่เลย
ว่าความรู้สึกของหนูใบบัวเขาเก่งจริงๆค่ะดูค่ะ เล่นในสวนแม่เลยนะคะ เอากล้วยมาฝากก็กินหญ้าเล่นดินนะคะ ตามภาษาเขานะคะ
ที่แรกเอามาไว้เสาพุ่น พอดีมันฝน แล้วของมานี่
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ